สวัสดีครับ พามาชมสวนฝรั่งกิมจูครับ อายุต้นก็ได้ประมาณ ห้า เดือนแล้ว ตรงนี้ลงไว้ทั้งหมด แปดสิบห้า ต้นครับ มีทั้งต้นที่สมบูรณ์และก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ อาจจะมาจากกิ่งพันธุ์ในถุง ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ผมไป ตัดกิ่งเขาครับ แล้วก็ให้เขาออกยอดใหม่ เดี๋ยวจะเอากิ่งให้เขาอ้วนๆ ใหญ่ๆ ไม่ให้ ไม่ให้ลำต้นเขาสูงครับ ดูพอตัดแล้วเขาก็ออก ออก ตาออกดอกเต็มเลยฮะ จริงๆ จริงๆเขาเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ผมไปตัดแต่งกิ่งเขาเฉยๆ ลูกเลิกผมก็เด็ดออกหมด ยังไม่เคยทำครับ เพิ่งหัดทำครั้งแรก นี่นะครับเห็นไหม วันนี้ตัดผมตัดได้ไปประมาณเกือบอาทิตย์ครับ เขาก็แทงยอดมาใหม่ เดี๋ยวจะเอาไว้ครับ เลือกเลือกกิ่งเอาไว้ครับ คราวนี้ก็จะปล่อยไว้ลูกแล้ว เนี่ยเขาแทงยอดออกมาใหม่แล้วครับ จัมโบ้ มานี่ มาหาพ่อเร็ว มา มาเร็ว มาหาพ่อก่อนเร็ว อย่าไป เออ อย่าไปลูก อยู่กับพ่อในสวนฝรั่งนี่แหละ เจอไหม หาเจอไหมลูก ต้นนี้แตกเยอะเลยครับเนี่ย พอแตกรอบนี้ก็ จะเอาไว้กิ่งแล้วครับ แล้วก็ไว้ลูก แล้วก็จัดแต่งทรงพุ่มเอา อันนี้แทงยอดแล้วครับ ต้นนี้ก็หงเป่าสือครับ ปลูกไว้ห้าต้น ก็โดนตัดแต่งกิ่งเหมือนกันครับ ไม่ให้เขาสูง ดูใบเขาครับ อันไหนออกลูกก็เด็ดทิ้งไป <coughs> ต้นนี้แตกหรือยัง อ๋อ มาแล้วครับ มีตาออกมาแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ ตาเขาตู่เป็น เป็นตุ่มออกมาแล้วครับเนี่ย โหดร้ายครับผม ตัดด้วนเลย นี่ก็หงเป่าสือครับ เขาออกดอกแล้วครับเนี่ย ก็จะมาไล่เด็ดทิ้ง นี่ก็หงครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ค่อยๆขุนเอา นี่ก็หงครับ <laughs> ต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ผมไปซื้อ เอ่อ พันธุ์เป็น เป็นถุงเพาะชำมาไงครับ มันก็เลยเหมือนกับ มีรากที่เขาอยู่ในถุงนานแล้วอ่ะ อ่ะ อันนี้แตกแล้วครับนี่ แต่ ของของเขาจะเป็นกิ่งกิ่งทาบทั้งหมดนะครับ เป็นตอทาบหมดเลย ไปไหนลูก จัมโบ้จะไปไหน หืมจัมโบ้ไปไหนครับ หืม เนี่ยอยู่ในสวนฝรั่งกับพ่อก่อนลูก เดินดูฝรั่งกัน <coughs> นี่ก็ นี่ก็กิมจูครับ ก็พ่นยาพ่นฮอร์โมนครับทุกอาทิตย์ แล้วก็กำจัดหญ้าใส่ปุ๋ย ดูแลเขาครับ โตช้าหน่อยครับ พื้นดินมันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องบำรุงกันใหม่ จริงๆเขาเป็นทรงพุ่มแตกยาวแตกใหญ่แล้วครับ แต่ว่าผมมาตัดเขาเฉยๆมันก็เลยดูกระงองกระแงงครับ ว่างๆก็มาเดิน ไล่เด็ดดอกครับ